มาขจัดคราบสนิมกันนะคะ สนิมที่เกิดจากอะไหล่นะคะ กระดุม เห็นไหมคะ สนิม เราจะใช้น้ำยากัดสนิมผ้าของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ลูกค้า ใช้ได้ทั้งตอนเปียกและตอนแห้งนะคะ แต่ถ้าไม่แน่ใจลูกค้าพยายามป้ายที่ชายชายผ้าก่อนนะคะ จะป้ายอย่างนี้นะคะ จุ่มแล้วก็ป้ายไปเลยนะคะ สนิมติดนานอย่างนี้ลูกค้าสามารถป้ายได้ถึง สองสาม ครั้งเลยนะคะ จนกว่าสนิมจะหลุดออกป้ายแล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลยนะคะถ้าป้ายตอนแห้งก็ปล่อยให้ผ้าระเหิดระเหย เดี๋ยวมันก็แห้งหายไปเองนะคะ ลูกค้า อันนี้ติดมานานนะคะ ดูจาก ดูจากกระดุมนะคะ ติดมานานมาก ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้ได้กับสนิมที่ติดผ้านะคะ ลูกค้า ถ้าอะไหล่ดำขนาดนี้แล้วนะคะ เอาไม่ออกนะคะ มันไม่ได้ใช้กับอะไหล่นะคะ ใช้กับผ้าได้อย่างเดียวเห็นไหมคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ หลุดไปแล้วนะคะ ข้างนี้เมื่อกี้ที่เราป้ายไว้ก็หลุดไปแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ติดมาที่ผ้า แล้วก็ป้ายได้นะคะป้ายทิ้งไว้เลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ป้ายตัวนี้ให้ดูอีกใช้ป้ายที่สนิมที่ติดผ้านะคะ ลูกค้า ผลิตภัณฑ์น้ำยากัดสนิมของร้านมีมีซักอบรีด ถ้าอะไหล่เป็นสนิมป้ายไม่ออกนะคะ บอกไว้ก่อนตรงไหนที่เป็นสนิมเราป้ายไปได้เลย หลุดออกหมดนะคะ หลุดไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ป้ายซ้ำๆได้นะคะ จนกว่าจะหลุด เห็นไหมคะ หลุดไปหมดเลยนะคะ เมื่อกี้ที่ติดข้างหลังเสื้อนี่ก็หลุดไปแล้ว หลุดออกหมดเลยนะคะ สองตัว สี่ข้าง นี่คือวิธีการสาธิตน้ำยาขจัดสนิมผ้าของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ